One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์ที่กันแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์จ้าสุขสันต์วันอาทิตย์พักผ่อนกายจิตสู้งานสู้การกันใหม่ในอาทิตย์ต่อไปนะคะ วันนี้ก็ช่วงเช้าก็ถือว่าพักผ่อนกันเต็มที่อยู่บ้านนะคะแต่ช่วงบ่าย จะไปบ้านน้องชายนะคะบ้านสวนบ้านทุ่งนู่นแหละค่ะ อาจจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมเหมือนกันนะคะที่บ้านน้องชายนะคะอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลยามพี่น้องนะคะเยี่ยมเยือนคนนู้นคนนี้ทีนะคะ แม่พ่อใหญ่ก็เป็นห่วงแล้วค่ะใกล้จะได้เดินทางไปเมืองไทยเราแล้วนะคะ รอบนี้ก็ไปถึงเกือบ3 เดือนแค่ไม่กี่วันก็3 เดือนค่ะก็ถือว่า เป็นการที่โตโต้กับพ่อใหญ่ไปบ้านไปเมืองไทยนานที่สุดในรอบ10 ปีก็ว่าได้นะคะ แม่ก็เป็นห่วงนะคะแต่แม่ไทยแม่เทศแม่ฝรั่งก็เป็นห่วงลูกเหมือนกันค่ะพ่อใหญ่ก็เปิดกล้องคุยกับแม่ไปเมื่อเช้านี้นะคะว่าพวกเธอจะได้ไปเยี่ยมพวกฉันอีกไหม โตโต้กับพ่อใหญ่ก็คงไม่ได้ไปนะคะมันจะ ใกล้เข้ามาจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วค่ะจะได้เตรียมของทำนู่นทำนี่แต่ก็เปิดกล้องดูกันได้ ทุกวันก็ว่าได้ก็เพราะว่าเดือนที่แล้วก็เพิ่งไปมานะคะสำหรับบ้านแม่ย่านะคะ แกก็เป็นห่วงลูกชายแกนะคะว่าลูกมีโรคประจำตัวนะคะกลัวไปเป็นนู่นเป็นนี่อยู่ทางเมืองไทยกลัวหลากหลายอย่าง แต่โตโต้ก็บอกอยู่ค่ะว่าทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทันสมัยเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศก็ พอๆกันเธอไม่ต้องห่วงอะไรมากหรอกพวกฉันไปส่วนมากก็คือ เที่ยวก็เที่ยวในโซนเมืองใหญ่โซนที่เมืองที่มีโรงพยาบาลทุกสิ่งทุกอย่างครบครันหมดก็อธิบายให้แม่ฟังนะครับพ่อใหญ่ก็ว่ารู้อยู่ค่ะว่าแม่เป็นห่วงนะคะ แม่ย่าก็ ยิ่งอยู่คนเดียวนะคะเราก็คงไม่ได้ไปเยี่ยมท่านอีกหรอกค่ะ ก็มีแต่เปิดกล้องคุยกันไปคุยกันมาเอาส่งความรักความคิดถึงกันเอานะคะ คุยไปแกก็น้ำตาซึมนะคะแม่เป็นห่วงลูกแบบนั้นแบบนี้สารพัดพ่อใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงฉันหรอกเขาก็ดูแลฉันดีไปเมืองไทยแต่ละครั้งโตโต้ก็ดูแลฉันทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละก็อธิบายให้เขาฟังไปนะคะเอาเราไม่ว่ากันแม่เขาก็ห่วงลูกเขาเป็นธรรมดา ได้ดอกไม้นี่แหละค่ะ จะไปฝากน้องชายน้องสะใภ้นิดหนึ่งนะคะธรรมดาก็ มันไม่ใช่เทศกาลนะคะถ้าเป็นเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่หรือว่าวันเกิดหรืออะไรก็จะได้ของขวัญไปอย่างอันนี้ก็ซื้อไป เล่นๆก็แล้วกันนะคะไปให้เขาธรรมดาเขาก็คงจะว่าอยู่ค่ะว่าถือมาทำไมซื้อมาทำไมเขาก็จะมีการแซวกันเล่นอยู่นะคะ พ่อใหญ่ก็เลยถามโตโต้ว่าเราจะซื้อไหมก็เลยซื้อเพราะว่าเราไปเยี่ยมพี่สาวมา 3-4 วันก่อนแล้วก็ซื้อไปช่อเล็กๆกระถางเล็กๆแบบนี้พอให้เขาได้ตั้งที่บ้าน 2-3 อาทิตย์ก็ว่ากันไป นะคะ มันก็สวยดีดีกว่าเราไปมือเปล่าตัวเปล่าโตโต้ก็บอกเพราะว่าไป บ้านเขาแต่ละทีก็เขาก็เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงเค้กชากาแฟ ของกินของกับแกล้มเครื่องดื่มต่างๆทุกอย่างนะคะ บ้านสวนของน้องเขยก็ เป็นบ้านชาวนานะคะสมัยก่อนพ่อแม่เขาก็ทำไร่ทำฟาร์มใหญ่เหมือนกันนะคะ 40-50 ไร่ได้นะคะทีนี้เขาก็เลยขายไปก็เหลือแต่ตัว โซนบ้านที่เป็นสวนใหญ่บ้านก็หลังใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวโตโต้ก็จะลงบ้านกันแล้วสักครู่เดียวนะคะ หลังจากจบตรงนี้แล้วโตโต้ก็จะพาทุกคนชมถือว่าชมบ้านน้องชายหรือว่าชมทุ่งชมสวนชมไร่ชมฟาร์มฝรั่งไปด้วยกันต่อจากตรงนี้เลยนะคะทุกคนค่ะยังไงก็ขอให้มีความสุขนะคะสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกคนสุขสันต์วันหยุดวันอาทิตย์จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชมต่อเลยนะคะชมบ้านน้องชายต่อจากตรงนี้ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ลงบ้านมาแล้วค่ะทุกคนเดินทางไปด้วยกันค่ะ เดินทางวันอาทิตย์รถคงไม่ติดนะคะ เดินมาหารถหาราก่อนค่ะ
Lucht erbij, hè?
กินลมชมวิวช่วงบ่ายๆจ้าถนนหนทางวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ก็ถือว่ารถเยอะเหมือนกันค่ะแต่ไปได้เรื่อยๆนะคะวันนี้ค่ะ แสงแดดก็พอมีอยู่ค่ะข้างนอกก็10 องศาได้นะคะวันนี้ค่ะ เดินทางไปชมบ้านสวนบ้านทุ่งด้วยกันนะคะ ไปดูซิว่าบ้านน้องชายเป็นยังไงคะอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาของเมืองนอกค่ะ ทางนี้ใบไม้เริ่มเหลืองค่ะ ต้นไม้บางต้นก็ร่วงหมดแล้วนะคะใบนะคะแต่ทางนี้กำลังเริ่มเหลืองทั้งเส้นเลยนะคะ อีกหน่อยไม่เหลือสักใบก็เหมือนในหนังเรื่องแวมไพร์กันละค่ะ หน้าหนาวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นทางด่วนแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ เหยียบไปเลยค่ะพ่อใหญ่ค่ะเหยียบไปเลยค่ะ คอยไปคอยมาแย่เขาแซงใดเด้อค่ะพ่อใหญ่เด้อ ท้องฟ้าสวยสวยค่ะวันนี้ แสงดวงอาทิตย์นิดๆค่ะ สีสันเดินทางไปสู่ฤดูหนาวก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ หลังจากลงจากทางด่วนมาแล้วนะคะเราก็กำลังเข้าสู่แถวเขตบ้านชาวไร่ชาวนาบ้านสวนนะคะท่ามกลางทุ่งนาแล้วจ้าตอนนี้ค่ะ กำลังลัดเลาะไปบ้านน้องชายพ่อใหญ่นะคะทุกคนค่ะ ตามกันไปเรื่อยเลยนะคะจนถึงบ้านน้องชายเลยค่ะชมวิวทิวทัศน์สวยๆกลางท้องไร่ท้องนาฝรั่งนะคะ แสงแดดกำลังออกมาอุ่นๆเลยค่ะผ่านกระจกเข้ามานะจ๊ะ ท้องฟ้าวันนี้สวยสวยค่ะทุกคน แสงแดดกระทบใบไม้สวยเจ้าค่ะ ส่วนมากก็ฟาร์มทั้งนั้นนะคะแถวนี้มีแต่ฟาร์มใหญ่ๆทั้งนั้นค่ะนู่นค่ะบ้านน้องชายอยู่ด้านหน้าค่ะทุกคน ต้นไม้แถวหน้าบ้านสวยมากครับนี่แหละค่ะกำแพงบ้านเขาล่ะค่ะ เข้ามาในตัวบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะเข้ามาในตัวบ้านแล้วค่ะแถวลานจอดรถล่ะค่ะ จ้าตอนนี้ก็ถึงบ้านน้องชายเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาชมรอบๆบริเวณบ้านหน่อยนึงค่ะบ้านสวนบ้านชาวนาของฝรั่งประเทศเนเธอร์แลนด์จะเป็นยังไงบ้างชมรอบๆด้วยกันนะคะบริเวณกว้างขวางมากค่ะ นี่แหละค่ะแถวตัวบ้านนะคะ ทางนู้นสมัยก่อนก็เป็นที่ไร่ที่นาของพ่อแม่ของน้องสะใภ้เขา นะคะของน้องสะใภ้พ่อใหญ่ค่ะแต่ตอนนี้เขาขายไปแล้วนะคะส่วนที่เลยรั้วออกไปนู้นค่ะเขาก็เลยเหลือไว้แต่ช่วงตัวบ้านเท่านั้นนะคะ นี่แหละค่ะถ้าฤดูหนาวก็จะเป็นประมาณนี้ถ้ามาฤดูร้อนก็จะเห็นสวนเห็นดอกไม้เยอะนะคะ นี่แหละค่ะแถวโรงจอดรถค่ะ พาชมรอบๆหน่อยนึงกินลมชมธรรมชาติกันนะคะสำหรับพ่อใหญ่กับน้องชายน้องสะใภ้ก็อยู่ในบ้านนะคะคงไม่ได้ถ่ายให้ดูพวกเขานะคะเพราะว่าเขาไม่อยากจะเข้ากล้องด้วยค่ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นหนองน้ำนะคะทุกคนหา หนองน้ำค่ะ ถ้าเป็นฤดู ร้อนฤดูซัมเมอร์ก็ดอกบัวสวยรังนกเอ่ยเป็ดน้ำเอ่ยลูกนกเอ่ยเยอะแยะเลยค่ะธรรมชาติสวยนะคะ เห็นน้องชายบอกว่าในน้ำมีปลาตัวใหญ่หลายตัวเหมือนกันนะคะเราคงไม่ได้เห็นค่ะ ใกล้จะฤดูหนาวเต็มที่แล้วก็จะดูแห้งแล้งหน่อยนึงนะคะ สะพานรักสารสินก็มีฮะ อากาศวันนี้10 องศาได้นะคะแต่ก็ ถือว่ามีแสงแดดแสงสว่างก็ดีไปค่ะ หนองน้ำหนองบัวค่ะ ทางนี้ทางนู้นทางโน้นทางนี้นะฮะ ธรรมชาติสวยค่ะ ถ้าอยู่ใกล้กันนะโตโต้จะมาปลูกผักไทยสัก4-5 แปลงด้วยนะคะ บริเวณบ้านกว้างขวางค่ะ เดินวนไปวนมาแถวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปทางตัวบ้านก่อนนะฮะ ท่ามกลางท้องไร่ท้องนานะคะท่ามกลางธรรมชาติค่ะ พวกรถไถนงไถนาตัดหญ้าต่างๆก็กำลังวิ่งกันทางถนนนู่นค่ะ อุ้ยมานั่งค่ะ แต่เมื่อคืนฝนเพิ่งตกไปก็เลยดูเฉอะแฉะหน่อยนึงนะฮะ ลูกสาวหล่าเราก็จอดอยู่นี่ค่ะ ทางนี้ก็เป็นโรงจอดรถโรงยิมของน้องเขยเขานะคะเขาจะมีปั่นจักรยานมียกเวทมีอะไรกันค่ะ ชมตัวบ้านหน่อยนึงแล้วกันค่ะ น้องชายกำลังมา พาทุกคนวนออกไปแถวหน้าบ้านหน่อยนึงนะคะ ถนนเข้ามาค่ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นสวนแอปเปิลนะคะ 4-5 ต้นค่ะแล้วก็ลูก ปลัมนะคะ นู่นค่ะตัวบ้านก็ทางนี้ค่ะ มาทางหน้าบ้านหน่อยนึง ถ้าเป็นฤดูร้อนนะก็ดอกไม้เขาจะเต็มสวนแถวนี้หมดเลยนะฮะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะโตโต้จะเข้าไปในบ้านหาเขาก่อนนะคะตามมารยาทนิดนึงค่ะบ๊ายบายนะคะ